ตอนที่สามเหตุผลที่ปฏิเสธการแต่งงานมีทั้งหมดสามข้อเหรอ
ได้ยินมาว่ากาแฟร้านนี้ไม่เลวเลยนะ ลองชิมดูสิ ไม่ดื่มกาแฟเย็นเหรอ งั้นฉันจะแลกกับนายเอง
คุณหนูจิน พวกเราแต่งงานกันหมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความตามนั้นล่ะ ในเมื่อฉันจะต้องเลือกลูกชายตระกูลกู้มาแต่งงานด้วย ฉันก็เลยเลือกนายไงล่ะ
เราเพิ่งเจอกันสองครั้งเองนะ
มันไม่สำคัญหรอก ที่สำคัญคือ ข้อหนึ่ง ถ้านายแต่งงานกับฉัน นายจะได้สินสอดทองมั่นมากมาย แล้วถึงต่อไปจะหย่ากันแล้ว นายจะได้ส่วนแบ่งทรัพย์สมบัติมหาศาล ข้อสอง นายมีอิสระอย่างเต็มที่ สามารถปกปิดสถานะการแต่งงานของตัวเองได้ ใช้ชีวิตคบเพื่อนได้อย่างไร้กังวล รวมถึงผู้หญิงคนอื่นๆด้วยนะ ข้อสาม ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุด
อะไรครับ
ฉันบอกไว้แล้วจะรับผิดชอบเรื่องเมื่อคืนกับนาย ตอนนี้ฉันทำตามคำพูดแล้ว สรุปก็คือนายจะมีแต่ได้กับได้จากการแต่งงานครั้งนี้ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะ
ผมไม่แต่งกับคุณหรอกนะ
ทำไมล่ะ
ข้อแรก ผมยังไม่คิดแต่งงาน ข้อสอง ถ้าแต่งแล้ว ผมก็ไม่คิดจะหย่า ข้อสาม ซึ่งเป็นข้อที่สำคัญที่สุด เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ผมรู้ดีกว่าคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบผม ถ้าคุณแต่งงานกับผมเพียงเพราะเรื่องนี้แล้วก็ มันก็ไม่จำเป็นเลยครับ ถ้าไม่ชอบดื่มของเย็น ก็อย่าฝืนตัวเองเลย ผมเช็คบิลให้แล้ว ขอตัวก่อนนะ
นี่ นี่ นายกู้ ตอนนี้ปฏิเสธฉัน แล้วเมื่อคืนที่บ้านพวกเราทำอะไรกันนะ
เดสทินี รักนี้พี่ขอ
เฮ้ย รุ่มร้อนใจ
รองผู้จัดการ
เฮ้ย อืม สิเฉิน เฮ้ย สิเฉินทำไมนายถึงใจเย็นแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ตระกูลกู้จะส่งลูกชายมาแต่งงานเข้าตระกูลจินแล้วนะ นี่นายเคยคิดบ้างไหมฮะถ้าจินหลงหลงแต่งงานแล้วต่อไปนายจะมีตำแหน่งอะไรที่จินเจาอีก
แล้วว่ายังไงล่ะหลงหลงเลือกลูกชายคนไหนของตระกูลกู้เหรอ
เฮ้ยฉันไปสืบมาแล้ว ไม่เลือกทั้งคนโตหรือคนกลางเลย
หลงหลงไม่มีทางถูกใจพวกเขาหรอก
ถึงจะไม่ถูกใจพวกเขาแต่กลับถูกใจลูกชายคนเล็กของตระกูลกู้ ถึงตอนนี้อุตสาหกรรมส่วนใหญ่ของตระกูลกู้จะอยู่ในอำนาจของลูกชายคนโตและคนกลางแต่ว่าลูกชายคนที่สามของตระกูลกู้คนนี้เขาเป็นลูกชายแท้ๆเลยนะ
ว้าวเสี่ยวเปย นายเรียนสถาปัตยกรรมไม่ใช่หรือไงทำไมถึงทำเป็นทุกอย่างเลยล่ะ
ฮาร์ดดิสก์ไม่มีปัญหาอะไร น่าจะยังกู้ข้อมูลคืนได้ แต่ว่าต่อไปอย่าสาดกาแฟใส่คอมอีกก็แล้วกันนะ เพราะมันกู้ยาก
ฉันไม่ได้ทำนะโอ้โยย่องนั่นต่างหากล่ะ จะโทษฉันให้ได้ นายคิดดูสิรองผู้จัดการจินดีขนาดนี้ทำไมไปข้องแวะกับเขาได้
แล้ว ผู้จัดการเสี่ยวจินล่ะ
ผู้จัดการเสี่ยวจินจินหลงหลงเหรอ
อืม
เธอน่ะเหรอ เด็กฝึกงานอย่างฉันจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนระดับเธอได้ยังไง แต่ว่าเรื่องงานเธอสุดยอดมากรวดเร็วเฉียบขาดชำนาญชาญฉลาด
<laughs> รวดเร็วเฉียบขาดชำนาญชาญฉลาดงั้นเหรอ
แต่ฉันได้ยินว่าผู้จัดการเสี่ยวจินมีความลับที่บอกใครไม่ได้นะ
ความลับอะไร
เธอเป็นคนแปลกมากๆอุณหภูมิแอร์จะต้องปรับอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเสมอได้ยินมาว่านั่นเป็นเพราะเธอมีขนขาดก ยิ่งโกนยิ่งหนา <laughs>
เหลียงจริงๆ เธอเอาเวลาไปใส่ใจเรื่องงานดีกว่านะ
นี่ นายจะไปไหนนะ
กลับมาหาลัย
หืมผู้จัดการเจ็บเท้าเหรอครับ งั้นดื่มน้ำหน่อยสิครับ
นายว่าทำไมประธานคนอื่นๆถึงได้แต่งงานกันง่ายขนาดนั้นล่ะพอถึงตาฉันกลับถูกปฏิเสธมาตั้งสามเหตุผลเงื่อนไขที่ฉันให้มันยังไม่ดีพองั้นเหรอ
อืม ไม่ใช่อยู่แล้วล่ะครับเดี๋ยวผมจะบอกคุณให้ว่าเออ
แก้วใบนี้มาจากไหน แล้วแก้วที่ฉันดื่มเป็นประจำล่ะ
คือผมหาไงก็หาไม่เจอ นี่คุณไม่ได้เปลี่ยนเองเหรอครับ
อยู่ดีๆฉันจะเปลี่ยนแก้วน้ำเล่นทำไมไม่ทราบ
แต่ก็ไม่ใช่ผมนะแล้วจะเป็นใครอ่ะ
หรือว่าจะเป็นเขาหยิบแก้วใบนี้มาจากไหน
อ๋ออ๋อผมเจอจากที่ตู้หัวเตียงคุณน่ะทำไมเหรอครับมีอะไรเหรอ นี่เออ เอ้า อะไรอ่ะ
แก้วคุณแตกง่ายใช้แก้วที่แข็งแรงกว่าดื่มน้ำแทนเถอะ
เป็นเขาจริงๆด้วย
อืม เป็นห่วงเป็นใยซะด้วย
ฮะ
<chuckles>
เมื่อกี้นายบอกว่าขอแต่งงานต้องมีอะไรนะ
อ๋อขอแต่งงานน่ะเหรอมันจะต้องมีความเป็นพิธีรีตองครับก่อนอื่นคุณจะต้องทำให้นายกู้รู้สึกถึง ความจริงใจของคุณแล้วก็ความรักที่คุณมีต่อเขาอะนะ
ความจริงใจของฉัน
อืม
ความรักของฉันงั้นเหรอ
อืมใช่แล้ว เข้าใจไหมครับ
สละโสด
จบเหแล้ว
เอ้ยน้ำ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 
ตอนเข้ากำแพงจับขึ้นเตียงหรือในรถฉันก็ทำมาหมดแล้วเขาคงไม่คิดว่าฉันเป็นโรคจิตใช่ไหมเนี่ย
ตอนเข้ามุมรถก็ได้ด้วยเหรอครับ
ฉันรู้แล้ว ฉันจะไปหยั่งเชิงเขาดู จากนั้นฉันก็จะมอบพิธีขอแต่งงานที่ตรงไปตรงมาให้เขาให้เขารู้สึกถึงความรักที่ร้อนแรงของฉัน <laughs>
นี่เถียนเถียนเธอรีบเขียนให้เสร็จนะอีกเดี๋ยวพวกเราไปดูหนังกัน
เด็กดีถ้านายเบื่อก็ไปหาอะไรกินก่อน
ฉันคนเดียวกินไม่ลงหรอกอยากไปพร้อมเธอ
พอแล้วพอแล้ว
เนอะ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 
อืมไม่เอา
พวกนายอย่าจูจีกันในห้องสมุดได้ไหม
นะ โถ มาขัด
นายกู้
ฮะ
นายพูดแบบนี้ไม่ถูกนะเดิมทีห้องสมุดก็เป็นที่เอาไว้จูจีกันนี่แหละ
คุณมาได้ยังไง
ฉันมาคุยกับนาย เรื่องงานแต่งของเราไง
เสียวเป่ย นายจะแต่งงานแล้วเหรอ
นายจะแต่งงานแล้วเหรอ
แต่งงานไว้เนาะ ใช่แล้วเพื่อนทั้งสองคน
โอ้งงมาก
อืม
อย่าลืมมาร่วมงานแต่งงานของพวกเรานะฉันจะเชิญเพื่อนของเสี่ยวเป่ยมาทุกคนเลยเสี่ยวเป่ยอย่าลืมเอารายชื่อมา
เงียบ
ยังไงอะ
เรียนยังไม่จบจะ
อะไร
ดูเหมือนผู้ชายจะไม่อยาก
แต่งงานแล้ว
แต่งเติงอะไรกันนะ
แต่งนะ
ซนจริงๆ
เราไม่ทราบว่าคุณคือ
คุณนายกู้ค่ะ ชูปี จัดการตามแผนได้เลย
เสี่ยวเป่ยยินดีด้วยนะ
เสี่ยวเป่ยรักกันนานๆนะ
ยินดีด้วยนะ
เสี่ยวเป่ย
เอ่อ
ยินดีด้วยใช้ได้ดีนะ แฟนนายให้นายเปิดอะ
นี่
อิจฉาเตง
ดีจริงๆแต่งงานตั้งแต่
อืม
เตรียมพร้อมหรือยัง
เรียนยังไม่จบ
นั่นน่ะสิ
อุ๊ย
เฮ้ยดูดิ
ดูนั่นสิ
เห็นแล้ว
อ๋อสวยมากเลย
สวยจังเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ก็อย่างเงี้ยแหละ
มากเลยอ่ะ
โอ้ย
สวยมาก
สวยสับมากแม่
อึ้งเลยอึ้งดิ
แต่ว่าเออ
อืม
เขาจะแต่งงานกับใครเหรอ
เจ้าสาวที่ไหนเนี่ย
น่าจะแต่งกับคนนั้นเปล่า
ใครน่ะ
ใช่เปล่า
ไม่รู้ ฮะ นายกู้
อืม
เช็คเช็คเช็ค ฮะ นายกู้ แต่งงานกับฉันนะ
โอ้ยขอคุณชายแต่งงาน
โอ้โห ประกาศแต่งงานกันในนี้เลยเหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป ว่ากันว่าทุกคนจะตกหลุมรักเพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นและหลังจากนั้นคุณจะตามหาเงาของเขาหรือเธอ